คุณคิดว่า พรบมีความสำคัญอย่างไร
สำหรับผอนะคะผอคิดว่าพรบมีความสำคัญยังไงคะ รองคิดว่าพรบมีความสำคัญยังไงคะ
คิดว่าพรบมีความสำคัญยังไงคะ คุณครูนะคะ คุณครูคิดว่าพรบมีความสำคัญยังไงคะ
พรบมีความสำคัญยังไงคะ
คุณครูคิดว่าพรบมีความสำคัญยังไงคะ
ครูคิดว่าพรบมีความสำคัญยังไงคะ
คุณครูคิดว่าพรบมีความสำคัญยังไงคะ
อ๋อพรบใช่ไหมฮะพรบก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับกับผู้ที่ขับขี่ ในเรื่องของรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เองก็ดีนะครับตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการประกันภัยนะครับจะมีผลดีมากๆเลยนะครับจะได้คุ้มครองในเรื่องของ ผู้ที่ทำพรบผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะด้วย
พรบคือพระราชบัญญัติประกันภัยรถยนต์ลูกซึ่งมีความสำคัญกับพวกเรามากเวลาพวกเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะช่วยคุ้มครองพวกเราต่างๆแล้วก็ทำให้พวกเราจะต้องเคารพกฎจราจรด้วย
ก็สำหรับผมนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ทำพรบตลอดนะครับผมรู้สึกว่าการมีพรบเนี่ยรู้สึกอุ่นใจนะครับว่าเราเดินทางไปไหนเนี่ยอย่างน้อยมีการประกันตัวของเรา มีค่ารักษาพยาบาลให้ที่สำคัญเบี้ยราคาหลักร้อยต่อวัน
สำหรับครูคิดว่านะครับพรบนี่ก็คือมีความสำคัญมากนะครับก็คือรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ทุกคันนะครับจะต้องต่อพรบนะครับเพื่อเพื่อเอ่อเรียกว่าอะไรนะเวลาที่จะประสบอุบัติเหตุเนาะทุกอย่างมันจะเป็นการคุ้มครองของเจ้าของรถนะครับคือผู้ผู้ผู้ที่ขับขี่นั่นแหละครับคือมีความสำคัญมากสำหรับพรบเชิญชวนทุกคนนะครับมาต่อพรบเพื่อที่จะคุ้มครองผู้ ผู้ขับขี่เนาะคือว่าเจ้าของรถตั้งแต่จักรยานยนต์รถรถยนต์นะครับครับ
เพราะว่าพรบจะคุ้มครองผู้ประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ครับ
พรบนะคะจะช่วยคุ้มครองสิทธิมนุษย์ประชาชนให้ปลอดภัยค่ะเนี่ยตัวอย่างนะคะตัวอย่างว่าคุณครูก็ติดเหมือนกันค่ะ ต่อพรบทุกปีค่ะเพื่อเป็นเกราะป้องกันสำหรับการขับขี่รถของประชาชนค่ะ
ใช่ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยพรบเนี่ยสามารถคุ้มครองเราได้นะคะนักเรียน
ครับพรบก็สำคัญมากเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันต้องมีนะครับเป็นพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถภาคบังคับนะครับคือเขาบังคับเลยครับว่าต้องมีเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับเราสามารถ ไปเบิกค่ารักษาพยาบาลหรือเบิกจ่ายต่างๆได้หลายอย่างครับมอเตอร์ไซค์ทุกคันต้องมีครับไม่มีไม่ได้ครับ
ครับสำหรับการนำพรบก็ถือว่ามีความสำคัญจำเป็นสำหรับคนที่ใช้รถทุกชนิดเพราะว่าเป็นการประกันความเสี่ยงนะครับเวลาเราเกิดอุบัติเหตุทั้งที่เราเป็นผู้กระทำหรือว่าเขาทำเราก็สามารถ เรียกค่าชดเชยต่างๆได้ดังนั้นก็ขอเชิญชวนสนับสนุนให้ทุกคนทำพรบนะครับจะได้อุ่นใจปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ
ยกตัวอย่างการเกิดอุบัติเหตุรถล้ม
อุ้ยนักเรียน เป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหมคะอุ้ยขับมายังไงกันเนาะถึงล้มเนี่ย โทรตามรถให้มารับพวกเราก่อนนะคะ เบอร์โรงพยาบาลอะไรเนาะหนึ่งหนึ่งหกเก้า สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลบ้านด่านใช่ไหมคะพอดีนักเรียนโรงเรียนลพบุรีเกิดอุบัติเหตุค่ะ มารับด่วนนะคะ ขอบคุณค่ะ นักเรียนมีพรบไหมลูก มีใบขับขี่ไหมคะเนี่ย อุ้ยตายแล้วทำไมไม่ทำนักเรียน
เป็นไงเป็นไงพอลุกไหวไหม พอลุกไหวไหม
ไม่ เอาพยุงเพื่อนค่ะ
ค่อยเดินนะค่อยเดิน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็
เอ้ย โอ้โห
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับพรบให้มากขึ้นกันค่ะ
พรบย่อมาจากพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์ ซึ่งเป็นประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ ที่รัฐบาลกำหนดให้รถทุกคันต้องมี เพื่อคุ้มครองผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ พระราชบัญญัติพรบคือกฎหมายที่รัฐบาลออกเพื่อกำหนดให้รถทุกคันที่จดทะเบียนกับกรมขนส่งทางบก ต้องทำประกันภัยประเภทนี้ คุ้มครองผู้ประสบภัย วัตถุประสงค์หลักของพรบคือเพื่อคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือ แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตจากการประสบภัยจากรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสาร หรือบุคคลภายนอก ประกันภัยภาคบังคับ การทำพรบเป็นประกันภัยภาคบังคับที่กฎหมายกำหนดไว้ ผู้ที่ฝ่าฝืนมีโทษปรับ ความคุ้มครอง ค่ารักษาพยาบาล พรบ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ค่าชดเชย ในกรณีผู้ประสบภัยเสียชีวิตหรือพิการ จะได้รับค่าชดเชยตามที่กำหนดในพรบ ค่าปลงศพ ในกรณีเสียชีวิต พรบจะจ่ายค่าปลงศพ เพื่อช่วยเหลือในการจัดการศพ ทำไมต้องต่อพรบทุกปี ระยะเวลาคุ้มครอง พรบมีระยะเวลาคุ้มครองหนึ่งปี ดังนั้นต้องต่ออายุทุกปี เพื่อให้ความคุ้มครองยังคงอยู่ กฎหมายบังคับ การต่อพรบเป็นหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ ผู้ที่ฝ่าฝืนมีโทษปรับ ประโยชน์ของการทำพรบ ลดภาระค่าใช้จ่าย พรบช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และค่าชดเชยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ความปลอดภัย พรบช่วยสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน เนื่องจากให้ความคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์
ขับขี่ปลอดภัยทำประกันภัยไว้เลย อย่ามัวนิ่งเฉยและอย่ามัวรีรอ ทำประกันภัยพรบคุ้มครองได้ไม่ว่ารถมอไซค์รถยนต์
เย้